ผมถึงใช้คำว่ารถ VIP สมรรถนะสูง ตอบสนองทุกการขับขี่นะครับ หรือกลัวเหยียบเพลินก็มีระบบล็อกความเร็วให้ นะครับ Cruise Control นะครับเพื่อเพลินๆล็อกไว้สัก 120 หรือ 101 ประมาณนี้นะครับ แต่รุ่นนี้เนี่ยโอ้โหวิ่ง นะครับ 106 107 นี่สบาย <laughs> คือนะครับด้วยความสะดวกสบายนอกจากคนขับขับสนุก นั่งสบาย ระบบความปลอดภัยดีแล้ว ผู้โดยสารเนี่ยเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ VIP เลย เรียกว่านอนราบ 180 องศาได้สบายๆนะครับเนี่ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ไม่ได้รีวิว รถ VIP มาสักพักแล้วนะครับ วันนี้ เอาตัวใหญ่อลังการงานสร้างนะครับสำหรับ รถ VIP สมรรถนะสูง วันนี้ผมอยู่กับ ALPHARD 3.5 V V6 ก็พูดง่ายๆก็เป็น ของดีตัวแรงนะครับของดีตัวแรงตัวแรงเพราะว่าด้วยความที่นะครับด้วยความที่ รถตอนเป็นรถใหม่อาจจะมีคนซื้อมาใช้น้อย นะครับอาจจะมีซื้อมาใช้น้อยแล้วก็มาเป็นมือสองรถมีไม่ค่อยเยอะ นะครับอย่างเช่นตัวนี้เองก็เช่นเดียวกันคันนี้เป็นรถที่พี่ชายผมใช้เองนะครับถ้าเอ่ยชื่อนี่ก็รู้จักเลยนะครับในวงการยานยนต์ในวงการแข่งรถนะพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าเราพูดออกสื่อไม่ได้แต่ว่าเราให้ฟังว่ารถที่ จะใช้เองนะครับคันนี้เป็น 3.5 V V6 ปี 2010 หรือว่า 2553 นะครับความพิเศษของเขาก็คือ สมรรถนะสูงในเรื่องของเครื่องยนต์ พละกำลังแรงม้าระบบส่งกำลัง แล้วก็ด้วยบอดี้ที่หนักถึง 2 ตัน นะครับ ขับดีขับสนุกมากๆมาดูสภาพกันก่อนนะครับมาดูสภาพกันก่อนก็ ตัวถ้าเป็นตัว 2005 เนี่ยผมก็จะมีให้เลือกอยู่หลายคันด้วยกันแต่ 3.5 นะครับเป็นรถส่วนตัวที่พี่ชายใช้ก็ขายเช่นเดียวกันนะครับเราเป็นพ่อค้าอยู่แล้วคันไหนมาถึงเราก็รีวิวขายแน่นอนรถกลุ่มนี้คือสภาพบอดี้โครงสร้างต้องเดิมแน่นอน เป็นจุดสำคัญ นะครับนะรีเบลจุดเม็ดอาร์คมาร์กจงมาร์กจุดต่างๆต้อง เดิมสนิท คันนี้เองก็เช่นเดียวกัน นะครับคันนี้เองก็เช่นเดียวกันและทุกวันนี้เองราคาเหลือไม่ถึงอะไรเหลือไม่ถึง1 ใน 4ของราคารถใหม่ ตอนนี้ราคาตอนนี้ ที่ผมจะขายคันนี้ พร้อมจบ เล่มพร้อม นะครับ 899,000 บาทเท่านั้น 899,000 บาทเท่านั้นกลับตัวบนสุดท็อปสุดของ Alphard นะในลายผลิตมาเพราะว่า ตอนนี้ถ้าเป็นตอนนี้ถ้าเป็นตัว 3.5 ถ้าเป็นตัวณปัจจุบันตัว 40 ณปัจจุบันเนี่ยก็น่าจะประมาณ5ล้านกว่าบาท นะตัวนี้ก็เอาวัสตีว่า4ล้านเหลืออยู่ 900,000 ไม่ถึง1ใน 4 ขับดีมากรุ่นนี้ขับสนุกมากเป็นเครื่องยนต์ V6 3,456 ซีซี เครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วน ไม่บิดไม่แก๊ส 275 แรงม้า ใครที่ต้องการรถ VIP สมรรถนะสูงรถครอบครัวไปกันได้หลายคนนะครับขับดีขับสนุกนั่งสบาย 899,000 บาทนี่คือราคาค่าตัวของเจ้า 3.5 คันนี้นะครับ 3.5 คันนี้ รถ ใช้รักษาใช้น้อยสีขาวมุก นะครับ เดิมทีคันนี้ใช้งานอยู่ที่เชียงใหม่นะครับป้ายก็เป็นป้ายเชียงใหม่นะครับแต่ว่าเราเปิดออกสื่อ ไม่ได้นะครับเป็นผิด PDPA เขาแล้วก็ผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ นะครับใส่ ยางใหม่มา4เส้นใช้งานยาวๆเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับวิ่งยังไม่ถึง100 โลเลยนะครับวิ่งใช้งานอยู่แถวๆในอุบลตอนนี้นะครับเดิมทีใช้อยู่เชียงใหม่ ยางไม่ค่อยดีก็เปลี่ยนใหม่ได้ยางใหม่4เส้นใช้งานอีกยาวๆซื้อไปก็จบๆเลยเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับนี่ภายใน ก็จะเป็นสีเบาะหนังแท้ สีครีมตัดกับลายไม้นี่คือเอกลักษณ์ของโตโยต้ามาเกือบทุกยุคทุกสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นรถ Fortuner รถ Alphard รถ Camry ที่เป็นรถหรูเนี่ยพวกนี้ก็จะเน้นแบบ ตัดกับลายไม้แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟัง ดู เลขมงเลขไมล์กันนะครับคันนี้ถือว่าใช้น้อยนะครับ นะ รถ13 ปี13 ปีวิ่งอยู่ 152,230 กิโล 150,000นะครับ 150,000 ก็อย่างที่รู้กันคือรถกลุ่มนี้ ใช้น้อยเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่มันไม่ใช่คันที่ 1 คันที่ 2มันส่วนใหญ่เป็นคันที่ 3 คันที่ 4 ไปแล้วนะครับสำหรับรถหรูกลุ่มนี้ นะครับให้ดูเนี่ยนะครับดูที่ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยที่เป็นลายไม้นะครับรถที่ใช้มา ไม่ช้ำ นะครับพวงมาลัยไม่ลอกหัวเกียร์ไม่ลอก นะครับและก็เพิ่มเติม ติดจอ Android มาให้ใหม่เพราะว่าเครื่องเสียงติดรถเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ค่อนข้างที่จะโบราณก็จัดให้ใหม่เลยนะครับจอใหญ่ชัดเจนนะครับ Android จัดหนักจัดเต็มนะครับฟังก์ชันเป็น เมนูภาษาไทยใช้งานได้ง่ายนี่คือณปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยม เพราะว่าพวกชุดกรอบเครื่องเสียงเนี่ยเขาขายแบบเข้ารูปมาเลย นะครับขายแบบเข้ารูปมาเลยแล้วก็ระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ Super CVT ก็แล้วกันนะ6 speed 275 ม้า เหมาะนะครับเหมาะ ด้วยเครื่องยนต์ที่แรงเกียร์ที่เหมาะสมและก็น้ำหนักรถ2ตัน ผมจึงใช้คำว่ารถ VIP สมรรถนะสูง ตอบสนองทุกการขับขี่นะครับหรือกลัวเหยียบเพลินก็มีระบบล็อกความเร็วให้ นะครับ Cruise Control นะครับเพื่อเพลินๆล็อกไว้สัก120หรือ101ประมาณนี้นะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยโอ้โหวิ่ง นะครับ106 107นี่สบาย <laughs> เคยลองสั้นๆนะเดี๋ยวมีดราม่านะครับ
Okay.
นี่คือด้านใน นะครับคือดูสะอาดเรียบร้อยเพราะรถใช้งานไม่ช้ำนะครับรถไม่ช้ำแล้วก็ราคา899นะครับรถรู้ประวัติอยู่แล้วชัดเจนคันนี้ และจุด signature จุดต่อมา คือนะครับด้วยความสะดวกสบายนอกจากคนขับขับสนุก นั่งสบายระบบความปลอดภัยดีแล้วผู้โดยสารเนี่ยเรียกว่าเป็นซุปเปอร์ VIP เลยเรียกว่านอนราบ180องศาได้สบายๆ นะครับเนี่ย ที่พักน่องปรับเบาะนี้อันนี้เอ็นไม่สุดเพราะว่าตัวเบาะแถวหลังผมไม่ได้พับขึ้น แต่ผมอยากให้ดูว่าเนี่ยนะครับเบาะทรงมิกกี้ นอนราบสบายๆผู้โดยสารนี่แบบนอนไปเลยนะครับมีซันรูฟมีจอ built-in ให้ดูหนังฟังเพลง นะครับเปิดรับแสงรับอากาศสบายๆนี่คือ ความสะดวกสบายของ Alphard นะ ได้ครบครันทั้งในเรื่องของราคาที่เข้าถึงจับต้องได้ ฟังก์ชัน option ที่ได้มาในเรื่องของเครื่องยนต์ระบบส่งกำลังความสะดวกสบายในการเป็นผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสาร รุ่นนี้ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆแน่นอนกับสภาพที่ รถถือว่ากริบนะครับรถถือว่ากริบในสภาพรถผ่านมา1ทศวรรษละ1ทศวรรษละ13 ปีอ่ะพูดง่ายๆนะ ได้สีขาวเครื่อง 3,500 ราคา 899 ส.ศักดาก็มา confirm ให้กับ FC คนที่ต้องการเล่นหารถ VIP ที่ถ้าไปเล่นใหม่เลยก็อาจจะราคาก็จะแรงหน่อยนะครับมีมือ2สภาพดีๆที่เราคัดสรรมาให้นะครับก็แจ่มๆกันไปสำหรับ FC มงคลคาแล้วก็ FC ของเอาผาดนะครับ อยากจะได้ตัวไหนตัว 2030 ก็คุยกันได้นะครับเรียกได้ว่าช่วงนี้มีครบหลากหลายเพราะคนเริ่มเปลี่ยนรถละเพราะตัว 40 มาแล้วนะครับประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้สะดวกสบาย นะครับอันนี้ผมเลื่อนมา หลังสุดนะครับสำหรับตัวเบาะแถว 3 เพราะว่าผมเอนเบาะให้ดูเราก็สามารถที่จะปรับเลื่อน วางสัมภาระวางกระเป๋าเดินทางวางสิ่งของได้นะตัวนี้อันนี้ผมปรับเอนเบาะสุดนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดู นะ หน้าหลังสวยเดิมนะครับหน้าหลังสวยเดิมรถกิ๊บกิ๊บนะครับรถกิ๊บกิ๊บ ใครที่สนใจ อยากจะได้เอาผาดตัวนี้ นะครับ ของดีมีน้อยนะครับของดีมีน้อยเพราะว่าคนซื้อรุ่นนี้คือต้องการสมรรถนะนะครับต้องการสมรรถนะ นะครับสมรรถนะสูงนี่นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อน เป็นพื้นที่วางสัมภาระได้ ตัวนี้เมื่อกี้ผมเลื่อนมาข้างหลังเพราะว่าผมเอนเบาะแถว2ให้ดู นะครับเอนเบาะแถว2ให้ดูว่าสามารถที่จะพับเรียบ180 องศาได้เลยแล้วก็นะครับระบบความเป็นส่วนตัวแน่นอนก็เหมือนกับคฤหาสน์เคลื่อนที่นะครับพวกม่านนะครับนอกจากฟิล์มที่มืดแล้วก็จะมีม่าน เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้กับ ผู้โดยสารนะครับม่านแบบม่านรอบคันยกเว้นบานหน้าพูดง่ายๆนะครับนี่คือความเป็นส่วนตัวความหรูหราความ VIP ของ Alphard 3.5 คันนี้สนใจ อยากจะได้อยากจะโดนก็ โทรหาส.ศักดาได้เลยนะครับกับรถที่สภาพกิฟพร้อมใช้ยางใหม่4เส้นนะครับมีกล้องมีเซ็นเซอร์ประตูไฟฟ้าประตูท้ายไฟฟ้าประตูสไลด์2ข้างเปิดไฟฟ้า ในราคา ไม่ถึง 900,000 บาท นะครับราคาเหลือไม่ถึง1ใน 4ของรถใหม่ด้วยซ้ำนะครับรถใหม่ก็ตีว่า4ล้านนะครับสมัยนั้นนะครับสมัยนั้นแล้วตอนนี้มาอยู่ที่มงคลคาก็โทรปรึกษาส.ศักดาได้ที่ 0840369999 นะครับ 0840369999 นะครับสนใจอยากจะได้รายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีมีรถเทิร์นก็เยี่ยมไปเลยนะครับปรึกษาการออกรถอยากจะได้รถ VIP ไปใช้งานสักคันนึงเป็นรถครอบครัวรถประจำตำแหน่งก็ว่ากันไปนะครับฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับสนใจรุ่นไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกต่อกันได้เพราะว่าช่วงนี้เองรถเราเพิ่มความหลากหลายเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นรถ VIP รถออฟรถรถไฟฟ้าที่มงคลคามีครบพร้อมจบทุกเงื่อนไขขอบพระคุณครับ